สวัสดีครับ มาพ้อกันอีกแล้วในช่องต้อยกุดจับของเฮาเนาะ เดี๋ยวนี้อากาศยามเช้า 6 โมงเช้า เข้ามาในป่ามะเขือเทศ มาเฮ็ดงานยามมื้อเช้าเนาะ อากาศกำลังเย็นๆ แหน่ช่วงนี้ อากาศหนาว มาเข้าโมงเช้า มาเอารถยู้น้อยเฮาเนาะ เนี่ย ด้านข้างก็สิเป็นจั่งซี้ เป็นคำพม่า นั่นบ้านเขาเอิ้นจีนเฮา คลุมผ้ายางเนาะ ป้องกันฝน บ่ให้ฝนตกใส่ นี่ก็เป็นป่ากระติมของเขาเจ้า เขาเจ้าแต่งง่าแต่งใบเรียบร้อยแล้ว บรรยากาศรอบข้าง รอบข้างสวนของเฮา เอามาบรรยากาศทางในนี่เนาะ อ๋อ พี่น้องร่วมงานของเฮา กับฟรีสไตล์อะเนาะ นี่ สวนนี้ก็บ่ปานใด เก็บไปสองรอบละ บ่ทันได้แดงหลาย ส่วนนี้เฮาก็สิพับกล่องกัน ก่อนที่เขา พับกล่องกะประมาณ ใส่ไปก็กล่องนึงสิได้จักร่อง ร่องนึงสิได้จักกล่อง
ผู้หนึ่งก็แทงบอลมา
ตั้งไอ้ซ้ายเฮาพับกล่องอยู่พี่ นี่ เป็นไงนาน เพิ่น เฮ้ย อารมณ์ดีขนาดเด็ดเลยนี่ ก็สิได้เข้าไปเก็บแล้วเนาะ เอารถเข้าไปเก็บในร่องแล้ว เพิ่นอยู่รถไปเก็บแต่ทางหลังขึ้นมาเนาะ เก็บเขียพี่น้อง นี่ก็ใบบ่ได้แต่ง ดูมันนี่ งามงาม เอากับพี่หาเอา บ่ได้แต่งใบ
เฮ็ดเพียง
กระเด็ดหาเอา
เฮ็ดเพียง
เก็บสวนไว้
เฮ็ดเพียง
จนหน่วยใหญ่พี่น้อง
Okay. Yeah.
ไปเรื่อยๆ เออ
เข้ามาเพียง
ใบกันนะ แล้วนี่ค่อยจะได้แต่งใบพี่น้องเอ้ย
หนาวแฮงหมดเลยนี่
เนี่ยหลุดเบิดแล้ว เดี๋ยวสิเอาขวนไว้นะ
นำกันนะ
นายจ้างให้เอาขวนไว้มาให้มันดูสวยงามดูดี เวลาเอาไปขายเป็นแต่น่ากินเนาะ
กินข้าวกับเสีย
เก็บไปแล้วสองรอบบ่ค่อยมีสวนนี้พี่น้อง สวนนี้สิอยากบ่ทันได้แดงปานใด ยังออกเขียวๆ กึ่มแดง เพราะสีชมพู
วางให้
แดดกำลังออก บรรยากาศยามเช้าพี่น้องเอ้ย กำลังอบอุ่น เก็บไปเฮาก็ยู้ไป ค่อยยู้ไป หมู่นำกันเนาะ เก็บเขาผู้ละร่อง เขาทางข้างเนาะ อันนี้รถบ่พอกัน เลยได้สองคน ร่องขอบไปสิหลายนะ ร่องเสา เห็นเราก็ยู้ออกมาแล้วพี่น้อง เพิ่นยู้ออกมาละ เตรียมยู้ออกมาเรียงไว้ข้างนอก เรียกกล้องนี่ สี่
สี่กล่อง
สี่กล่องก็ถือว่าก็ใช้ได้อยู่ เก็บไปหลายรอบแล้ว สองรอบ นี่รอบที่สาม แดงบ่ทัน เก็บเร่งโพด สิมาเรียงบัดนี้ อารมณ์ดีแต่เนาะ พุ้นเนาะ ผู้ทางในพุ้นเนาะ พุ้น มีมาทำการเรียงวันนี้พี่น้อง เลือกหน่วยใหญ่ๆ งามๆ ไว้แต่พวกหน้าเทิง นี่ไปร้อยเอาหน่วยเน่าเขาลงน่ะ ไอ้ทรายเฮา เจ้ามาได้จักปีแล้วก็พี่
สอง สองครับ สอง
สอง สองว่าซั่น เบิ่ง เรียงสามชั้นนะ
นี่ครับ
นั่น พุ้น
เลี้ยงยากนิดนึง
เลี้ยงยากจักหน่อยหนึ่งว่าซั่น มันว่า มันหน่วยใหญ่แล้วกล้องบ่ได้ออกมาใส่ซุมมันหน่วยใหญ่จังซี่ ใส่หน่วยน้อยกว่านี้ลงอีก นี่ก็สิหาหน่วยใหญ่ๆ งามๆ ซุมมีขวน เอาไว้เทิงๆ เนาะ ให้มันเป็นตาซื้อ เป็นตากินของเขา เอาถิ่ม หน่วยใดบ่ดี หน่วยใดมันเน่า บ่ถืกแสงหลายมันก็เน่าเนาะ อบอ้าว เลี้ยงไว้ สวัสดีเนาะ หน่วยใหญ่เนาะ
ในข่าวเนี่ยบอก 12 ชั่วโมง แต่วันนี้ต้องบอกว่าทวีตล่าสุด ณ ขณะนี้นะครับ ทวีตสุดท้ายทวีตไว้เมื่อ 18 ชั่วโมง
เรียบร้อยครับ
โอ้ งาม
ก็แปลว่าอะไร แปลว่าตอน
เข้าท่า
แถมที่สำคัญ ข้อความจำนวนมากกว่าโดนัลด์ทรัมป์ ทวิตเตอร์ก็เซ็นเซอร์ซะนะครับ ทั้งที่เอาจริงๆ แล้วเป็นสื่อที่ค่อนข้างจะเสรีภาพมากๆ ก็คือเปิดโอกาสให้ใครจะพูดจะคิดจะเขียนอะไรก็ได้ แต่หลายครั้งเรา report ยังไม่ยอมลบให้เราเลย แต่ครั้งนี้เขาก็เรียกว่าทำการเคลมนะครับ เคลมสิ่งที่คิดว่าเป็น
โอ้ เจ้าก็เลี้ยงงามเหมือนกันเนี่ยเนาะพี่เจ้า ฝีมือ ฝีมือ ประสบการณ์ 2 ปี ยาย ไปเหียดากเขาได้ ได้สิบอกนายจ้างขึ้นเงินเดือนให้ดอก เลี้ยงงามเปิ้นนี่หัวหน้าเอ้ย สร้างนายจ้างบัดบ่มาเห็นเนาะ เวลาเฮ็ดงานเนาะ บัดนั่งเล่นแล้วบ่มาพอดีดีดอก <laughs> บ้า
มีดุก
มีดุกว่าซั่น แปลว่าหยังมีดุกนี่ แล้วแล้วบ่นี่ แล้วแล้วพี่น้อง ว้าย นี่ เบิ่งหน้าตาเลี้ยวออกมานี่ แล้วแล้ว บ้า งามงามงามพี่น้อง แล้วแล้วว่าซั่นเพิ่นว่า เป็นจั่งซี้เนาะ เลี้ยงกันแล้ว
เอ้า
นะ
มาทางพี้ครับบัดนี้
เบิ่งทางพี้ของ
ยาวจังหวะนะ
นครพนมเนาะ
ถามแม่อยู่ไส อยู่ไสว่าซั่น ถามเพิ่นได้ไหม
ถามเพิ่นได้ไหม
เพิ่นน่ะ เอ้ย คล่อง คล่องขนาด
ยาวยาว ยาว
นายจ้างมาเห็นเมื่อวานเมื่อก่อนว่าก้มหน้าว่าซั่น หัวสุบอยู่ว่าซั่น เพิ่นว่า
ยาว
มามื้อนี้เพิ่นละฟ้าวแฮงหลายอะ
ยาว ยาวจังหวัดนะ
เจ้ามาได้จักปีแล้วพี่
ก็มาได้ปีปลายนี่ครับ
ปีปลายว่าซั่น โอ้ย ปลายกับปานเข้าปลายเนาะ เจ้าก็ได้ <laughs> เพิ่นน่ะ เอกลักษณ์ เอกลักษณ์บ่คือกันเด้ เอกลักษณ์แต่ละคนนี่ ว่าแต่ว่าผู้นี้อยากเลี้ยงงามอยู่เด้พี่น้อง
แอน
หมาก โอ้ มีหมากแดงจั๊วะเลย ขวนกัน
แอน
เบิ่งใกล้ๆ พี่น้อง
จกเอา แอน
บ้า ขอท่าเด้
แอน แอน
พุ่นน่ะ
โอ้ เลี้ยงงามเนาะ
แอน
<laughs> เจ้าก็บ่ธรรมดานะ
โอ้ เร็วครับ
บอกนายจ้างพาไปหาหมออยู่ เจ้าอยากขี่แต่มอเตอร์ไซค์อยู่นี่
แอน
นี่นะพี่น้องเอ้ย ในการทำงานของเฮาก็เฮฮาขำขันกันไปนำแน่เนาะ ยามมื้อเช้า พู้นอีกผู้หนึ่ง พู้นเพิ่นอยู่ ตัวเก่งแน่ อันตัวเก่ง <laughs> อันตัวเก่งพี่น้องอยู่เลิกพู้นน่ะ <laughs> อยู่นำกัน มีแต่สายฮาพี่น้องเอ้ย อยู่นำกัน
แอน
สายฮา กี่ละ โอ้ แดดขึ้นสูงกับพุ่นน่ะ สีตะเวนพี่น้อง ขึ้นสูงแล้ว แดด สำหรับสวนนี้ก็แล้วแล้วเนาะ ก็สิกำลังสิย้ายไปสวนใหม่ สิย้ายไปสวนใหม่ นี่ก็แล้วแล้ว กำลังเรียงจัดเข้าที่อันใดบ่เต็ม ก็สิได้อยู่ประมาณจักเรตกว่านี่ล่ะ เศษบัวเทศ เหยียบมันลงไป ก็สิย้ายไปสวนนอกเนาะบัดนี้ ก็สิเอารถมาใส่เอา ก็ย้ายไปละ ไปทางใหม่